สปอร์ตเท่ครับหลงรักเลยครับ mg สี่ บริการอย่างดีเลยครับ สวัสดีครับ ผมแบงค์นะครับ ตอนนี้อาชีพพนักงานราชการนะครับทำงานอยู่ที่ศูนย์หม่อนไหมขอนแก่นครับ ก็คือ mg สี่ นี่เป็นรถที่ดูแล้วแบบเป็นทรงสปอร์ตดูเหมือนเราขับแล้วจะดูเท่ครับ ผมเห็นรอบแรกก็คือแบบหลงรักเลยครับ mg สี่ ครับสาเหตุที่เลือกอารีมิตรขอนแก่นนะครับก็คือมีเรื่องของการบริการที่ดีนะครับทีมเซลล์ก็บริการดีช่วยในเรื่องของการเช็คไฟแนนซ์รถของเราอยู่ในช่วงขั้นตอนไหน ความสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับก็จะแจ้งอยู่ตลอดครับ สำหรับใครที่ลังเลในเรื่องของรถไฟฟ้าอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องแคมเปญหรือโปรโมชั่นนะครับก็สามารถติดต่อพี่ๆเซลล์ที่อารีมิตรขอนแก่นเราได้เลยนะครับเพราะว่าพี่ๆเขาก็จะมีการจัดโปรโมชั่นให้อยู่ตลอดนะครับสามารถมาติดต่อได้เลยแล้วมาเป็นครอบครัว เอ็ม จี เหมือนกันนะครับ